เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะเกษตรกรจังหวัดตรังหันมาปลูกพืชกระท่อมแปลงใหญ่และเป็นแปลงสาธิตต้นแบบกระท่อมพันธุ์ดีนายวสันต์สุขสุวรรณเกษตรจังหวัดตรังกล่าวว่าเกษตรจังหวัดตรังได้รับความร่วมมือจากศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังซึ่งรับผิดชอบดูแลแปดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเป็นนโยบายของอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรสนับสนุนให้ประชาชนปลูกกระท่อมหลังบ้านคนละ สามถึงห้า ตอน ในส่วนของจังหวัดตรังศูนย์ขยายพันธุ์ที่สองจังหวัดตรังสนับสนุนพืชกระท่อมมาให้แล้วสามรอบรวมประมาณ สามหมื่น ตอนผ่านไปทางเกษตรอำเภอศูนย์เรียนรู้แปลงใหญ่ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์และทำเป็นแปลงสาธิตผ่านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อเป็นต้นแบบว่าวันข้างหน้าถ้าขับเคลื่อนจากแปลงสมุนไพรไปสู่เศรษฐกิจจะต้องมีแปลงที่ผ่าน จี เอ็ม พี ปลอดสารเคมีมีโรงงานรองรับแน่นอนโดยทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกปาล์มไร่ย่อยตำบลกะลาเซอำเภอสิเกาจังหวัดตรังจึงอาสาที่จะเป็นแปลงต้นแบบประจำอำเภอสิเกานอกจากนั้นยังมีที่อำเภอกันตังหนึ่งแปลงและอำเภอปะเลียนอีกหนึ่งแปลงโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังก็ได้ขับเคลื่อนเพื่อที่จะเป็นต้นแบบในอนาคตทางด้านนายชัยฤทธิ์ท้ายยวนประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกปาล์มไร่ย่อยอำเภอสิเกาเจ้าของแปลงสาธิตพืชกระท่อมอำเภอสิเกากล่าวว่าจากการเข้าร่วมสัมมนาและศึกษาทิศทางตลาดของพืชกระท่อมและได้รับความรู้จากบริษัทผู้ส่งออกคาดว่าพืชกระท่อมจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทยโดยเฉพาะกลุ่มพื้นที่ภาคใต้ที่มีสภาพอากาศร้อนชื้นดังนั้นในส่วนของวิสาหกิจชุมชนจึงยึดหลักการตลาดนำการผลิตโดยจะทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทผู้ผลิตและส่งออกสารสกัดจากพืชกระท่อมรายใหญ่และให้บริษัทมาเป็นที่ปรึกษาในการปลูกเพื่อให้ได้คุณภาพตามที่โรงงานกำหนดและหากไม่เพียงพอก็จะขยายพื้นที่ปลูกไปยังสมาชิกกลุ่มรายอื่นๆรวมเป็นแปลงใหญ่โดยพืชกระท่อมใช้เวลาปลูกแปดเดือนก็สามารถเก็บใบขายได้ซึ่งจากข้อมูลเศรษฐกิจพบว่าในเนื้อที่หนึ่งไร่จะทำให้มีรายได้ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทซึ่งในพื้นที่เนื้อที่ประมาณสี่ไร่จะมีรายได้ประมาณ ห้าแสน บาทต่อปีตามที่บริษัทให้ข้อมูลซึ่งถือว่าสูงมากซึ่งเข้าใจว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในวันข้างหน้าและจะไม่ซ้ำรอยโกโก้เพราะว่ามีโรงงานชัดเจนและสามารถป้อนโรงงานอุตสาหกรรมไปผลิตเป็นนวัตกรรมไม้หลายประเภทและเป็นที่ต้องการของทั่วโลกวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน